สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะที่ผมได้ทำการดูศึกดวลเดือดของทางฝั่งฮีโร่ในเซิร์ฟเวอร์จีนดั้งเดิมที่ สิบ ไปนะครับ บอกเลยว่า Genos เอส เอส อาร์ เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดุเดือดเผ็ดมันมากๆ แล้วมีคนมาคอมเมนต์หลาย ๆ ท่านเลยนะครับว่า Genos เอส เอส อาร์ คนนั้นคนนู้นคนนี้แรงกว่าบอกเลยว่ามันมีแรงกว่านั้นอีกเยอะนะครับแต่ผมเนี่ยยังหาไม่เจอเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ลงศึกดวลสักเท่าไหร่นะสำหรับบางคนที่แบบเทพๆเลยนะในคนจีน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันให้จบๆไปสำหรับศึกดวลเดือดเซิร์ฟเวอร์ที่ สิบ ฝ่ายปีศาจพลัง สิบหก ล้านตัวนี้นั่นเอง เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวละครของทางด้านแชมป์ของฝ่ายปีศาจกันบ้างพลังรบเนี่ยรวมอย่างที่ผมบอกไปว่า สิบหก ล้าน ตัวคอหลักที่เขาใช้นะครับจะเป็นคอเกโรเกโรตัวละคร damage ตัวต่อมาเป็นเจ้าตัวโกเคสึยุงแดง เอส เอส อาร์ นกไฟฟีนิกซ์ด้วงอาชูล่าคาบุโตะและโบรอสสำหรับ สอง ตัวท้ายนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปั้นสุดนะ เพราะว่าเขายัดมาแค่ ห้า ดาวเหลืองเอง ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ยัดดาวม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างเช่นเจ้าตัวยุงแดงเนี่ยสามดาวม่วง โกเคสึสี่ดาวม่วง และนกไฟฟีนิกซ์สี่ดาวม่วง ส่วนค่า status ของเจ้าตัวโกเคสึเนี่ยจะมีพลังรบอยู่ที่สามล้านสามกรอบแดงบวกสอง ห้าดาวเหลืองสี่ดาวม่วง พลังโจมตีที่เขาปั้นไว้เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนหก เลือดสามล้านเก้าและ speed สามร้อยเก้าสิบเก้า อุปกรณ์เฉพาะนะครับยัดไปแค่สองดาวเท่านั้น ส่วนเหรียญตามมังกรยัดไปเลยห้าดาว เซต item ที่เขาเลือกใช้นะครับจะเน้นเลือดทั้งหมดเลยเพื่อเอาไว้เป็นตัวแทงให้กับทีมนั่นเอง ส่วนตัวละครอื่นๆเขาก็ไม่ได้จัดเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็เลยดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของแชมป์กันก่อนเลย ซึ่งเขาจะเจอกับทีมพลัง สิบห้า ล้านแตกต่างกันแค่ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าๆนะครับเกือบ สอง ล้านนะ ทีมผู้ท้าชิงที่เขาใช้เนี่ยจะมีเจ้าตัวโบลอสสองดาวม่วงนะคอเกียโรเกโรเนี่ยสี่ดาวม่วงอาชูล่าคาบุโตะล่อไปเลยหกดาวแล้วก็สองดาวม่วงมีด็อกเตอร์จีนัทโกเคสึสี่ดาวม่วงและยุงแดงสามดาวม่วง เข้าสู่สนามรบเริ่มแรกฝั่งเราจัดเลยนะครับผมยุงแดง เอส เอส อาร์ ได้เปิดก่อนครับด็อกเตอร์จีนัทโดนไปที่สิบล้านครับผมเน้นๆฮะแล้วยุงแดงฝั่งตรงข้ามปาดกลับมาแค่ห้าล้านหนึ่งเบาๆครับผมโดน damage โบนัสสะท้อนไปนิดหนึ่งนะฮะแล้วโกเคสึต่อยมาจังหวะนี้สามล้านหนึ่งนะครับผมแล้วดูเลือดฝั่งเรากับฝั่งตรงข้ามนะฮะหลอดเลือดสองหลอดนะและจังหวะนี้โบรอสนะครับเตะลงมาที่สามล้านเก้าครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงมากๆฮะด้วงอชูล่าคาบุโตะต่อยธรรมดาครับแล้วก็เลือดทั้งสองฝ่ายเนี่ยเด้งกันรัวๆเลยนะคุณผู้ชมนกฟีนิกซ์ทะลวงด้านหลังไปสามล้านสี่ฮะบอกเลยว่าแรงมากๆครับสำหรับนกฟีนิกซ์ตัวนี้โบลอสเตะธรรมดาครับผมล่อไปที่หนึ่งล้านครับผมที่ผมบอกว่าเตะธรรมดาเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้มีอุปกรณ์สามดาวนั่นเองโอเคมาขัวกันเข้าไปยุงแดงไล่โจมตีครับผมจังหวะนี้สองล้านเจ็ดฮะ แม่เป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงสุดๆนะอ่ะฝั่งตรงข้ามก็รัวกันมาเหมือนกันครับผมโดนไปที่หนึ่งล้านห้าครับแล้วเริ่ม turn ที่สองครับจังหวะนี้ตัวยุงเราได้เปิดก่อนแน่นอนอาชูล่าคาบุโตะโดนไปเต็มๆครับผมเจ็ดล้านสองหายไปเลยครับคุณผู้ชมแล้วฝั่งตรงข้ามปาดกลับมาครับจังหวะนี้ด้วงอาชูล่าคาบุโตะของเราก็หายเหมือนกันครับโกเคสึฝั่งตรงข้ามยัด ulti เข้ามาอยู่ที่สองล้านสี่ฝั่งเรานี่เลือดเยอะมากๆครับผมเพราะว่าเราใช้คอของเกโลเกโลนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถเด้งเลือดได้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดู Review ของเจ้าตัวเกโลเกโลเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ย้อนหลังนะครับใน YouTube ของผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้และฟีนิกซ์เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับการ Review โอเคจังหวะนี้โบลอสเตะไปแปดแสนครับผมยุงแดงไล่โจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดโกเคสึเตะเข้าไปธรรมดาหนึ่งทีครับจังหวะนี้ยุงแดงไล่โจมตีต่อติดกระดูกหักสีเหลืองด้วยเมื่อกี้ damage แรงมากๆแต่เลือดเด้งมา สองสาม ล้านกว่านะครับคุณผู้ชมโดนไล่โจมตีไปหนึ่งดอกครับผมและก็โดนเบิ้ลไปอีกหนึ่งทีฮะจังหวะนี้โอ้โหล่อเบิ้ลคูณสองไปเลยและดูเลือดครับเยอะมากๆฮะตอนนี้อยู่ที่ turn ที่สามฮะคอของเกโลเกโลเนี่ยก็จะหายไปแล้วนะครับสำหรับหลอดเลือดสองหลอดนะเพราะว่ามันใช้ได้แค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นนะครับสำหรับคอเกโลเกโลเลือดสองหลอดนะฮะอ่ะก็หมดกันไปนะครับตอนนี้ก็โดนไล่โจมตีกันไปครับผมสองล้านห้านกฟีนิกซ์ฟื้นคืนชีพมาเพื่อมันตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะอย่าลืมแล้วยัด ulti สวนกลับไปครับจังหวะนี้ล่อไปหนึ่งล้านแปดครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงสุดๆและยุงแดงไล่โจมตีปิดฉากไปให้โกเคสึจังหวะนี้ยัดเข้ามาเต็มๆครับผมอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดนะครับโดนเบามากๆเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นยุงแดงล่อไปสองล้านเนี่ยมาเข้าไปหนึ่งทีจังหวะนี้ยุงแดงเก็บงานหน่อยลูกพ่อล่อไปอีกสองล้านแล้วหายไปเลยครับคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างสูสีกันอยู่พอสมควรนะครับสำหรับแชมป์ของเราและผู้ท้าชิงอีกหนึ่งคนนะฮะบอกเลยว่าสุดจริงๆยุงแดงทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็คลิปนี้เนี่ยยุงแดงเด่นอีกแล้วนะ <laughs> ผมว่าจะหาตัวละครอื่นๆมาเด่นแทนยุงแดงนะแต่หาไม่ได้จริงๆว่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟจีนย่อนะเพราะว่าเซิร์ฟจีนย่อตอนนี้เนี่ยมันเอาตัวโซนิกร่างสองมาลงกันบอกเลยว่าแม่งโคตรเถื่อนนะฮะ damage นี่แบบสุดจริงๆสำหรับโซนิกร่างสองใครยังไม่ได้ดู Review เนี่ยอย่าลืมเข้าไปดู Review โซนิกร่างสองที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปของผมคลิปนี้เลยนะครับเข้าไปกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะจ๊ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของผู้ท้าชิงแชมป์กันบ้างนะครับสำหรับพลังลบเนี่ยจะอยู่ที่สิบสี่ล้านห่างกับแชมป์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ สองถึงสาม ล้านนั่นเองตัวละครหลักๆที่เขาใช้นะครับก็จะมีราชาน่านฟ้าเอาไว้ stun ศัตรูนะและโกเคสึสีดาวม่วงนกไฟฟีนิกซ์สามดาวม่วงยุงแดงสามดาวม่วงอาชูราคาบุโตะหกดาวเหลืองสามดาวม่วงส่วนคอหลักก็จะเป็นเกียโรเกียโรสามดาวม่วงเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางของเขากันบ้างนะว่าเขาเจอกับพลังสิบห้าล้านเนี่ยเขาผ่านมาได้ยังไงนะคุณผู้ชมเริ่มแรกมาเลยครับนกไฟฟีนิกซ์ฝั่งเราครับผมได้เปิดก่อนครับจังหวะนี้ทะลวงแนวหลังกันไปสามตัวครับติดเผาไหม้ด้วยนะแล้วฝั่งตรงข้ามมาแล้วครับยุงแดงปาดไปครับอาชูล่าคาบุโตะโดนไปสี่ล้านสองครับผมแล้วโดนสะท้อน damage ไปสามล้านสองนะเมื่อกี้ประมาณสามล้านเจ็ดอ่ะอ่ะแล้วก็โดนโกเคสึต่อยกลับมาครับห้าล้านกว่าๆยุงแดงฝั่งเราปาดกลับไปบ้างครับล่อไปเจ็ดล้านสี่หายไปเลยครับแนวหลังโกเคสึจังหวะนี้ต่อยแยบเข้าไปครับผมล่อไปสามล้านแปดครับยังยืนกันอยู่นะคอเกโรเกโรฝั่งเขาเนี่ยเลือดเพิ่มมาอีกแค่ติ่งเดียวนะครับผมไม่ได้เพิ่มสองหลอดแบบเต็มๆนะแต่ฝั่งเราดูเลือดดิเห็นไหม สองหลอดเกือบครึ่งอ่ะคุณผู้ชมและยุงแดงจังหวะนี้ไล่โจมตีมาหนึ่งทีเจ็ดแสนสามจังหวะนี้เริ่ม turn ที่สองครับนกไฟฟีนิกซ์ของเราได้ทำการเปิดก่อนครับทะลวงแนวหลังไปอีกหนึ่งรอบครับล่อไปสองล้านเก้าครับนกไฟฟีนิกซ์ฝั่งตรงข้ามยังยืนอยู่แล้วโกเคสึโดนไล่โจมตีไปหนึ่งทีหายไปเลยครับแล้วจังหวะนี้ยุงแดงเขาปาดกลับมาสามล้านหนึ่งครับบอกเลยว่าเบามากๆฮะฝั่งเราสวนกลับไปบ้างครับล่อไปห้าล้านหนึ่งนี่ยุงแดงของแท้ต้องแบบนี้นะไอ้น้องโกเคสึเตะธรรมดาไปหนึ่งทีแล้วยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งดอกและนกไฟฟีนิกซ์ฝั่งตรงข้ามเขาเกิดมาใหม่แล้วฮะจังหวะนี้ทะลวงแนวหลังของเราไปบ้างครับโดนไปสองล้านหนึ่งฮะ damage เพิ่มเติมอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโดนยุงแดงไล่โจมตีหนึ่งล้านสามนอนแน่นิ่งไปก่อนครับจังหวะนี้โดนเกโรเกโรตัดเลือดมาหนึ่งทีครับผม damage แค่ห้าแสนสามเท่านั้นครับแล้วก็โดนยุงแดงไล่โจมตีอยู่ที่ด้านบนยุงแดงฝั่งเราบอกนี่สวนกลับไปบ้างของจริงต้องแบบนี้ไอ้น้องและมีเบิ้ลอีกหนึ่งทีนะฮะโอ้โห ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับผมว่าแล้วผมเอะใจแล้วว่าทำไมเจ้าตัวเกโลเกโลเวลา mark ฝั่งศัตรูเนี่ยยุงแดงฝั่งเราทำไมมันตีเบิ้ลได้วะปกติมันต้องไล่โจมตีหนึ่งทีนะคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้มันตีเบิ้ลเป็นสองทีนะฮะโอ้โหไม่รู้ว่ามันเป็น passive ของเจ้าตัวเกโลเกโลหรือเป็น passive ของเจ้าตัวยุงนะบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆและโกงมากๆเลยถ้าเอาไป combo คู่กันนะระหว่างเกโรเกโลแล้วก็เจ้าตัวยุงแดงและเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนเมษาเนี่ยถ้าเกโรเกโลมาเนี่ยควรเปิดไว้นะจ๊ะเพราะว่าเอาไป combo คู่กับยุงแดงได้โคตรโกงเลยสำหรับผู้ท้าชิงที่เขาผ่านมาได้เนี่ยเพราะว่าเจ้าตัวยุงแดงของเขาเนี่ยแรงมากๆและอีกอย่างหนึ่งคือเกโรเกโรเนี่ย combo คู่ได้โคตรโกงเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่สิ่งที่สำคัญอย่าลืมราชาน่านฟ้ามันมี buff เพิ่ม damage โบนัสให้กับทีมด้วยนะจ๊ะต่อมาเรามาดูศึกชิงแชมป์กันบ้างครับจังหวะนี้ฝั่งผู้ท้าชิงได้เปิดก่อนนะสำหรับนกไฟฟีนิกซ์เขาเลียงมาไว้ตรงกลางด้านหน้าเลยนะครับเพราะว่าเขากลัวตายนั่นเองเอาอาชูล่าคาบุโตะไปไว้ด้านหลังสุดนะครับอยู่ด้านบนและราชาน่านฟ้าโดนปาดไปสิบล้านครับหายไปเลยครับยุงแดงฝั่งเราปาดกลับมาบ้างครับเจ็ดล้านเจ็ดครับโบลอสก็หายเหมือนกันโกเคสึจังหวะนี้ต่อยแย็บเข้าไปอุปกรณ์สามดาวรอบไปสามล้านแปดครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงจริงๆนกไฟฟีนิกซ์จังหวะนี้ทะลวงแนวหลังไปโดนสองตัวสองล้านเก้าอาชูล่าคาบุโตะเลือดเด้งขึ้นมากับเกโรเกโรแล้วโดนโกเคสึต่อยแย็บเข้าไปสองล้านหนึ่งแบบเบาๆนะครับเกโรเกโรฝั่งตรงข้าม mark หัวไปหนึ่งทีและยุงแดงไล่โจมตีไปหนึ่งดอกอยู่ที่สองล้านหนึ่งอาชูล่าคาบุโตะพุ่งเข้ามาต่อยธรรมดาไปหกแสนเบาๆนะครับถือว่าสกิดกันก่อนและเกโรเกโร mark ไปอีกหนึ่งทียุงแดงจังหวะนี้ไล่โจมตีไปหนึ่งดอกเน้นๆครับผมหนึ่งล้านหนึ่งอาชูล่าคาบุโตะของเราต่อยธรรมดากลับไปบ้างครับห้าแสนแบบเบาๆแล้วดูหลอดเลือดฝั่งตรงข้ามนะครับผมเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมฝั่งเรานี่แบบเกือบครึ่งแต่ฝั่งตรงข้ามนี่เกินครึ่งไปแล้วนะฮะสำหรับเกโรเกโรและโกเคสึโอ้โห โกงมากๆนะสำหรับคอของเกโลเกโลแล้วดูยุงแดงเขาปาดดิห้าล้านสองแล้วเลือดเด้งกลับขึ้นมานะหนึ่งล้านกว่าโดนปาดกลับไปบ้างครับหกล้านสี่อาชูระคาบุโตะยังยืนอยู่หลอดเลือดด้านบนนี่เกือบเท่าๆกันเลยนะแล้วดูโกเคสึต่อยแยบเข้าไปสามล้านสามครับยุงแดงไล่โจมตีเก็บงานไปอีกหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้โอ้โหแล้วนกไฟฟีนิกซ์ของเขายังยืนอยู่ฮะทะลวงแนวหลังมาอีกหนึ่งทีครับผมล่อไปสี่ล้านเจ็ดเป็นยังไง นกไฟฟีนิกซ์แรงไหมคุณผู้ชมแม่แต่คลิป Review นกไฟฟีนิกซ์เนี่ยคนดูค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเวลามันตายเกิดเนี่ยมันเก็บ damage สะสมนะทีละสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้ายิ่งมันเกิดบ่อยๆแม่งยิ่งตีแรงนะครับสำหรับนกไฟฟีนิกซ์อย่าดูถูกมันนะจ๊ะบอกเลยว่าโหดสุดๆสำหรับตัวนี้แต่ถ้าข้ามได้ก็ข้ามแต่ถ้าไม่ข้ามก็เปิดนะจ๊ะแล้วดูฝั่งเราเกิดมาดูล่อไปหนึ่งล้านสองฝั่งตรงข้ามยังยืนอยู่แล้วยุงแดงเก็บงานให้จังหวะนี้ล่อไปหนึ่งล้านสามยุงแดงฝั่งตรงข้ามปาดกลับมาสามล้านสามยุงแดงฝั่งเราตายแล้วฮะ แม่ไม่น่าแปลกนะครับว่าทำไมฝั่งเรานั้นถึงจะแพ้นะครับเพราะว่ายุงแดงตัวทำ damage ของเราเนี่ยหายไปแล้วนะแล้วดูนกฟีนิกซ์ฝั่งตรงข้ามสวนกลับมาสองล้านสามครับผมแรงมากๆนี่ขนาดมีแค่สองตัวนะยุงแดงยังล่อสองล้านหนึ่งอ่ะฟีนิกซ์ตายไปแล้วโกเคสึต่อยธรรมดาแล้วจังหวะนี้ยุงแดงเก็บงานไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมถึงจะพลังห่างกันนะครับแต่ก็สู้ได้ค่อนข้างสูสีเลยถ้าเขาเลียงเอาเจ้าตัวยุงแดงหลบอีกสักนิดหนึ่งนะผมว่ามีลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับสำหรับคนนี้ยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิป Review เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโซนิกร่างสองเกียโรเกียโรยุงแดงหรือศึกดวลเดือดฮีโร่ของคลิปที่แล้วอย่าลืมเข้าไปดูให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญสำหรับกำลังใจที่จะทำให้ผมได้มากได้มายนะไม่ต้อง donate เงินแต่กดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมกด Subscribe ให้ผมและอย่าลืมกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Angel Death Game ใครที่เป็นคอเกม One Punch Man The Strongest เกมนี้นะครับไม่ควรพลาดสำหรับช่องดีๆแบบนี้โอ้โหมีการอวยตัวเองด้วยจะบอกว่าช่องเหี้ยๆก็กระไรอยู่เอาเป็นว่าช่องระดับภูมิลำเนาละกันเพราะว่าเราไม่ได้ไปดูดคลิปมานั่นเองนะครับ